นะครับกติกาทั้งหมด5ท่านนะครับ จะมีผู้เข้ารอบไป4ท่าน ตกรอบ1ท่านเลย
โอ้ตกรอบหนึ่งท่านโต
โอ้โหเพราะฉะนั้นใครที่กดไฟติดนะครับจะได้ตอบก่อนแล้วถ้าถูกเข้ารอบไปเลยถ้าผิดก็
หมดสิทธิ์ต่อข้อนั้น
หมดสิทธิ์ต่อและคนอื่นกดไฟใหม่
ครับผม
เอาละพร้อม
พร้อมครับ
พร้อม พร้อมข้อที่1 ก็คงเกี่ยวกับเรื่องราวของคาราบาวนี่แหละ
โอ้ ของสมาชิกในวง
สมาชิกในวงนี่ก็มีที่มาที่ไปแตกต่างกันมานะครับพี่แอดพี่เล็ก
ก่อนหน้าที่จะมารวมกันเป็นคาราบาวนี่ก็หลายๆท่านก็ทำอาชีพต่างๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักดนตรี
ต่างๆกันไป นักดนตรีเพราะเราเป็นนักดนตรีนี่นักดนตรี
เล่นตามคลับตามบาร์อะไรอย่างงี้
เอ๊ะแล้วยังไงกัน ก็เล่นดนตรีกันไปฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะครับอย่าเพิ่งกดไฟนะฮะฟังคำถามก่อน
คำถามอยู่ตรงนี้ครับ ถามว่าสมาชิกคนใดของคาราบาว เคยรับราชการทหารเรือมาก่อน
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ คนไหนนะครับกองเชียร์อย่าบอกนะครับพร้อมนะครับกดครับ กดครับ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมแม่ก้อนเนี่ยจับมือก่อนนะครับคุณนิติเทพนะครับปกติรู้จักทุกคนไปเขาเป็นอะไรมาก่อนยังไงมาก่อน
เอาแล้วไว
คิดว่าน่าจะรู้ครับ
น่าจะใช่ ใคร
ใคร
น้าเป้าอำนาจลูกจันทร์
นะเป้า
ครับผม
อำนาจลูกจันทร์ ถูกต้องแล้ว อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนรู้ไหมครับ โอ้โหรู้หมดแล้วนะครับแสดงเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆแต่ว่า
โอ้แต่กดไม่ทัน
โอกาสที่จะกดนี่ไม่ทันแต่พวกเราที่ดูอยู่ตรงนี้นะอาจจะไม่รู้จักคาราบาวลึกซึ้งหรือว่ารู้จักลึกซึ้งฮะเหรอเขาเป็น
เป็นจริงเหรอ
เหรอฮะอันนี้ก็คือภาพที่ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วแล้วภาพต่อจากนี้ไปเป็นภาพที่เป็นข้าราชการทหารเรือคุณนิเทพรู้และเคยเห็นภาพเขาไหม
ใช่ เคยเห็นไหมฮะ
ยังครับ
ยังมีใครเคยเห็นไหมฮะ
คุณธีรศักดิ์เป็นช่างภาพด้วยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
ไม่มีทางได้เห็นขนาดเรากราบการขอเจ้าตัวบอกเจ้าตัวยังไม่อยากจะเห็นภาพนี้เหมือนกันเลย
นะครับ ขอมา บอกว่าอยากจะลืมภาพนี้ซะ
นี่คือภาพของน้าเป้าที่เป็นทหารเรือนะครับคือภาพนี้ครับนี่
โอ้โห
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 นี่นะครับ
โอ้ดูที่
อ้าวท่านแรกที่เข้ารอบไปนะครับเยี่ยมจริงๆนะครับคุณนิติเทพเชิญ เหลือ4ท่านนะครับ คนที่2จะเข้ารอบต่อไปนะครับต้องอาศัยโชคด้วยนะครับเรื่องต่อจากนี้ไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับโอ้โห
เรื่องต่อจากนี้ไป โอ้ ย แต่ผมว่าน่าจะรู้นะ
ก็คงจะเป็นเรื่องราวของคุณเล็ก
ของพี่เล็ก
หนวดเรียวเลยลักษณะคุณเล็กเป็นไงฮะ
หนวด โง ขรึมๆนิ่งๆพูดน้อยนะครับ
นิ่งๆพูดน้อยมาดขึมเลยมาดขึมเลย
สุขุม
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งในเสี้ยวชีวิตของคุณเล็กนะครับ ไปเล่นหนัง แล้วเล่นหนังในประเภทที่ไม่ตรงกับ character ตัวเองเลยเป็นหนังประเภทแบบกุ๊กกิ๊ก
วัยหวาน
รักวัยหวาน
อโนเนะ
วันวันหวานอยู่อโนเน่สไตล์ของคุณ
สุภักษร
หวานเลยฟังดีๆครับฟังดีๆ
คุณเล็กคาราบาว เคยเล่นหนังเรื่องอะไรครับ
เฉพาะกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเรื่องนี้อะไรนะหวานหวานแหววแหววเลยนะฮะพร้อมนะครับ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเรื่องนี้ หวานแหววหวานแหวว
กดครับ ใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่ย โอ้โห เอาละครับ ผู้หญิงคนเดียวผู้หญิงคนเดียวนะครับจะเข้ารอบตามไปได้หรือไม่อย่าพึ่งนะฮะคนอื่นรู้ไหมครับ
โอ้พยักหน้าอีกแล้วรู้อีกแล้ว
รู้ รู้แล้ว นี่นะครับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้จะรู้นะฮะเพราะเขารักจริงแล้วเขาจะตามรู้แล้วเขาจะรู้แบบนี้นะฮะหลายคนที่อยากจะมาบอกว่าเรารักใครแล้วคนนั้นมามีโอกาสแสดงความอย่างนี้บอกเรามาได้
แล้ว ใช่ตามรู้หมดเลย มาตรงนี้เลย
เคยดูไหมเรื่องนี้
จริงๆเราก็เคยดูถึง3 ครั้งด้วยกัน
เรื่องนี้เหรอฮะ
โอ้โห
ใช่
เหรอดูทั้งสามท่านเลย
ขาม3 ครั้ง
แล้วเป็นไงพี่เล็กเขาเล่นดีไหม
ก็คือประทับใจมาก
character เขาไม่ตรงเลยนะ
แต่จริงๆแล้วโดยบุคลิกนี่ เขาจะเป็นคนแบบนี้เลยคือไม่ค่อยพูดจะขึมๆถ้าพูดก็จะอ่ะใช่อ่ะทำไมเหรอทำไม
อ๋อ ใช่สิ ใช่สิแต่
นี
อะไร
่
ขนาดนั้นเลยคำตอบก็คือ
รู้จริงรู้จริง
ดวงใจกระซิบรักค่ะ
ดวงใจกระซิบรัก
ดวงใจกระซิบรัก
ดวงใจกระซิบรัก ฮะ
ดูนานแล้วยังฮะเรื่องนี้
ดวงใจกระซิบรัก ฮะ ผิดครับ อุ้ยแม่น่าเสียดายเฮ้ยดูตั้ง3 ครั้งอะ
แต่คิดว่าใช่นะ
เหรอ
คิดว่าใช่
หัวใจหรือดวงใจหัวใจ
หัวใจ
อะไรยัง
กระซิบ
ดวงใจ
ไงเนี่ยมัน
รัก
โอ้ยังไงเนาะ
งงๆแล้วนะครับคราวนี้หมดสิทธิ์ตอบเลยเพราะฉะนั้นใครจะตอบนี่ต้องตั้งใจให้ดีนะครับ3
โอ้
ท่านนะครับพร้อมนะครับ กดครับ ครับใครจะได้ครับ ไม่ทราบว่าจะเรียงตามลำดับไปหรือเปล่านะครับเคยได้ยินไหมฮะหนังเรื่องนี้
ก็
มีเว็บไซต์ตัวเองด้วยน่าจะ เอ๊ะ
รู้สึกว่าเพลินเคยบอกนะครับ
เพื่อนเคยบอกนะฮะเอ๊ะมันไปผิดตรงไหนอะไรได้นะฮะ
เพื่อนเคยบอก
พร้อมนะ
ครับหยุดหัวใจไว้ที่รัก
หยุดหัวใจไว้ที่รัก
ใจ แม่
เป็นไง
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง เยี่ยมจริงๆเดินอยู่ตรงนี้นะครับดูดิในที่สุดนะครับฝรั่งของเรานะครับรู้มากกว่าพวกเรานี่17
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม โอ้โห โอ้
ปี 16 ปีนะครับนี่นะครับ
โห นี่
เราขออนุญาตดูไปปิดหนังเรื่องนี้หน่อยนะครับเปิดมานะครับนี่ครับนี่หยุดมี
เปิดออกมาแล้วปั๊บ หยุด
stop ด้วยนะครับหยุดหัวใจไว้ที่รักใช่ไหมฮะมีวันเสียดายไหม
นี่
ก็ได้
โอ้โ
เสียดาย
เคย
ห
นี่นะนี่เป็นภาพนางเอกพระเอก
ดูครับเคยดู
โอ้ดูดีๆไหม
คุณอนุสรานะฮะ
เป็นแบบหวานแหววฟิลิปเคยเห็นภาพนี้ไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
เขาบอกว่ากระซิบว่าพี่เล็กยังไม่มีเลย
คุณเล็กเขายังไม่มีเลย
พี่เล็กยังไม่มีเลย
เราใส่ไปหามาแล้วเขาเซ็นให้เราด้วยวันนี้
นะ
คุณฟิลิปปกติสะสมเขาไหมฮะของเขิงสะสมคาราบาวมีไหม
สะสมครับ
อันนี้มีไหม
ไม่มีครับ
แล้วถ้าเกิดให้ขึ้นมาทำไงอ่ะ
เอา
รู้สึกดีใจมากครับ
รู้สึกดีใจมากเขาดีใจมากไม่เขาได้ยังไงมอบให้ด้วยนะครับ
เอาไปเลยครับ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ นี่วันการอีก2 ท่านครับอีก2 ท่านนะครับ
อีกสองท่านครับอีกสองคำถามที่สาม
ต่อไปนะครับต่อไปอันที่3นี่เกี่ยวกับเรื่องของคราวนี้
อ๋อเพลงแหละเป็นเพลงแล้ว
เพลงครับ เพลงนะครับทุกคนนี่ต้องนึกถึงชื่อเพลงต่างๆทุกอัลบั้มไว้ก่อนนะฮะเพลงนั้นเพลงนี้เพลงนี้เพลงนั้นต่างๆที่ว่า
ทุกอัลบั้มทุกอัลบั้มของคาราบาว
ทุกอัลบั้ม จะต้องมีบทเพลงที่ชื่อว่าถึกควายทุยใช่ไหมฮะ
อันนี้ทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้ครับมีบทเพลงถึกควายทุยบางภาคจะมีชื่อเฉพาะลงไปอีก ยกตัวอย่างเช่น
อย่างเช่นถึกควายทุยภาค4เนี่ยชื่ออีกชื่อก็คือขี้เมาใจดี
ปกติก็จะมีถึกควายทุยภาคหนึ่งแล้วก็เฉย
เฉยๆไม่มีอะไร
ไปฮะแต่ว่าถึกควายทุยภาคสี่ ขี้เมาใจ
ขี้เมาใจดี
เอ๊ะมันยังมีอีก
ภาคอื่นๆด้วย
ที่มีชื่อ
ที่มีชื่อเฉพาะ
ฟังดี
คำถามอยู่ตรงนี้
ฟังดีๆนะครับ
ถึกควายทุย ภาค6
ภาค6 <laughs> ภาค6
คือเพลงอะไร
เอาล่ะ ทุกคนพร้อมนะครับ กดครับ ไปนะครับไป คุณสอนชัยนี่เขามาที่นี่เลยนะครับคุณธีรศักดิ์นี่แบบ ดูท่าแบบน่าจะรู้อยู่ ภาค6นี่เป็นอัลบั้มอะไรครับ อันนี้ถามเล่น
อเมริโกยครับอัลบั้มที่6
เรามี
มีไหมอุ้ย
อุ้ยมีพอดีเลย
มีพอดี
โอ้หน้าตาเป็นอย่างนี้พอดีเลยเหรอ
อุ้ยมีไหม
มีชื่อเพลงติดก่อนติดไว้ก่อน คือควายทุยภาค6ตอบว่า มันโหนก ภาค6นี่ภาค6ถูกนะ
ถูกครับ
ถูกแน่นอนนะ
อเมริโกยครับ
โอ้ชื่อที่1นะครับอเมริโกยครับชื่อที่2นะครับถึกควายทุยภาค6มโนกถูกต้องแล้วครับ ตะกี้ก็ถูกแล้วใช่ไหม
ในอัลบั้มอเมริโกยเพลงถึกควายทุยภาค 6 คือมะโน
ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับอ้าวเข้าประจำที่ไปเลยนะครับเชิญเลย เอาละครับ
เอาละครับ
โอ้โหนี่17 ปีนะหญิงสาวของเรานะครับนี่นักข่าวที่ติดตามพี่แอดตลอดเลยต้องกลับบ้านหนึ่งท่านแล้วข้อสุดท้ายนะครับ
ข้อสุดท้าย
ใครจะไปใครจะอยู่นะครับต้องการเพียงท่านเดียวนะครับคำถามนี้คงจะดูแล้วไม่
น่ายาก
ไม่น่ายากแล้วน่าจะรู้ได้ง่ายๆเลยอยู่ที่ใครจะกดไฟติดนี่แหละครับ
เป็นคำถามเกี่ยวกับรู้ๆกันอยู่ว่าคาราบาวนี่สร้างประวัติศาสตร์ไว้เยอะ
เยอะมากอย่างที่บอกไปเยอะเหลือเกินทุกอย่างเลย
นะครับ
อย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวของ ยอดจำหน่ายเทป ขายดีมากๆเลยคำถามครับ
อัลบั้มใดของคาราบาวนะครับเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุด
พร้อมนะครับพร้อม กดครับใครจะได้ไปนะครับ โอ้คุณวิวันถือว่าไวมากครับมากับโชคแน่นอนเลยคุณวิวันคิดว่าน่าจะนะ
เพราะว่าเพลงที่เปิดตัวเองก็เป็นเพลงอยู่ในอัลบั้มชุดนี้
ตอบถูกนี่เข้าไปเลยนะทิ้งคุณธีรศักดิ์ไว้ตรงนี้เลยนะเนี่ย อัลบั้มนั้นก็คือ
Make in Thailand ค่ะ
Made in Thailand เอ๊ะนี่ปรบมือก่อนเลยนะครับเอ๊ะใช่ป่ะเนี่ยถูกต้องนะครับ ดูดิ คุณวิวันนะครับเป็นผู้ที่เข้ารอบตรงนี้ต่อไปเลยนะครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับคุณธีรศักดิ์ ตรงนี้ถือว่า เรา แพ้จังหวะมากกว่านะเรื่องของการกดไฟอะไรต่างๆแต่รู้หมดเลย
รู้
ข้อมูลทุกอย่างรู้หมด แต่มันไม่ได้ตอบนี่แหละ
แต่ไม่ได้หมายความว่าชอบคาราบาวน้อยนะฮะใช่ไหมฮะยังชอบ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมบอกอะไรกับคาราบาวกับพี่แอดหน่อยไหม
ก็ฝากถึงพี่แอดนะครับทุกอย่างคงเหมือนเดิมครับ
นะครับเอานะครับอีกสักครู่หนึ่งหลังโฆษณานะครับสี่ท่านนี่เราจะแบ่งเป็น2กับ2แบ่ง2สายหาที่หนึ่งมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนนี้จะเหลือ2คนเองครับพักสักครู่หนึ่งนะครับแฟนพันธุ์แท้
มาชิงกัน
สองผู้ยิ่งใหญ่ ที่ใครๆรู้จักดี นักเลงเรีย